โอเค น้ำเช้าครับน้ำเช้า ผมประเดิมด้วยแบะครับนุจิกครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเรือเลยครับโอ้ยโดนทั้งลำครับ รอบนี้โดนทั้งลำ <laughs> ไอ้แบะครับวันนี้โดนฝูงไอ้แบะถล่มเต็มๆเลยครับก็โดนอีกแล้วครับ โอ้โดนอีกแล้วโอ้โห ครับจับต่อไปครับ
วิดีโอ โฉมงามครับ <laughs> ทริปแรก ตัวแรก <laughs> ที่จิกได้ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไซส์ขนาดนี้กำลังสวย จับสายจับสาย เหยียบมาเลย โอ เค ชูหน่อย เอาครับเฮ้ย จับคางจับคาง โอ้ใหญ่ใหญ่ แน่นอนเดี๋ยวนะ ถ่ายมั่งถ่ายด้วย โอเคทั้งวิดีโอทั้งคลิปแน่นอน นี่ฝีมือไต่ครับไต่ เรือ ช่วยตกให้ครับ เป็นโฉมงามครับโฉมงาม โอ้โฉมงามหลงฝูงเข้ามาเต็มๆเลยครับเต็มๆเลย น่าจะตัวใหญ่นะไซส์ประมาณสัก 3 ถึง 5 โล น่าจะได้ <laughs> ปลายังไม่เห็นแต่ประมาณเอาประมาณ โอ้โห ดูคันครับคันนี้แข็งมากเลยแต่ยังงอเลยครับ ขึ้นมาแล้ว ดูครับ ขนาดกำลังสวยครับประมาณ กิโล5 โล 3 โลถึง 5 โล
Oh, tak besar ni.
ไต่โชว์โชว์ โชว์โชว์ ตัวเกะเกะเกะ ฝีมือไต่ครับ สุดยอด
โอ้ยนะครับกับโฉมงามนะครับ
เอาขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วนะครับโอเค โอ้ ขนาดสวยเลยนะครับเนี่ย
นี่ ผู้พิชิต โฉมงาม แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวดองครับวันนี้ลงปุ๊บ กินปั๊บทันทีเลย สุดยอด ถ่ายรูปถ่ายรูปวันนี้ลูกพี่อัดชมงาน นี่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 
ยังมีแรงอยู่นี่
หัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีม ยะหาฟิชชิ่ง อัดโฉมงามครับมาตัวแค่นี้
โอ้ตับปวด
ชูขึ้นชูขึ้น เอาหัวหน้าถือหัวหน้าถือ ดูหนึ่งสอง
เด็กประถมครับเด็กประถม
หนึ่งสองสาม เจ๋ง
เด็กประถม
Mau ni mau tahap dulu lah.
แก่แล้ว
Kalau kata tahap dulu lah yang ลงปุ๊บปุ๊บเลยโด ห้าขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ย โอ้ย 14ตัว14ตัว
บาโล
แหว มาต่อยอะไร
เอาละครับ เปิดเกมใหม่ กับโฉมงามตัวที่ 25
แล้ว
ขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาแล้ว โอ้ปังกัน ถ่ายด้วย ถ่ายรูปไปเลยกดเลยโอเค เจ๋ง ฝีมือไตเรือครับ แม่ทีครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โฉมงาม ตัวที่
28
28แล้วครับโอ้โห สุดยอดมากเจ๋งจริงๆทริปนี้ต้องยกความดีให้กับไต รอพีครับ
มาเจอฟู
เจ๋งเจ๋ง
Ada pok sultan aja.
Dia pok laju.
Ada pok dia aja.
Dia pok dia.
Cari benda ni.
จิกครับตัวนี้เอ้ย ไม่ขึ้น โอ้ยของสาวเว้ย
ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัว30แล้วครับตัวนี้ ของวันเช้านี้ครับ
อ้าวยังไม่ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห ไซส์
ขนาดสวยเลยครับ
อย่างแจ่มเลยครับ ไซส์3ตัวนี้ไซส์3ครับ เมื่อย
กับคนนี้ครับ
Pantai bau sasiyu.
โอ้โห คันนี้นานแล้วครับนานแล้ว
Dah belik eh. Rapat belik weh.
Lama patah. Nampak kan? <laughs> จับโคนหน่อยเลย
โอ้ยใหญ่
มาแล้วครับขึ้นมาแล้ว นี่ โอ้โห ขึ้นมา
Oh,
มา ตัวนี้เล็กหน่อย จิกได้ครับจิกได้โอ้โหสุดยอด เจ๋ง
ยอดจริง
อ๋อคุณได้ทะเล เล่นเลยเล่นเลยถ่ายคลิป มือใหม่ครับหัก จิก สำเร็จครับเที่ยวนี้เที่ยวแรกที่สำเร็จ
ตัวแล้วนะครับ
นี่ขึ้นมาแล้วขาวๆตัวใหญ่ใช้ได้ อุ้ย
โอ้ยเกี่ยวหลัง
อุ้ย นี่เกี่ยวหลัง <laughs> โอ้ข้างหลังก็โดนครับข้างหลังก็โดน ข้างหลังก็โดนครับเหยื่อกุ้ง ขณะนี้เป็นเวลาช่วงเช้าเท่านั้นเองครับเราได้มาแล้ว33ตัวนะครับโดยประมาณอาจจะมากกว่านั้นครับกำลังเยอะขึ้นมา อีกตัวหนึ่งครับ เป็นหมายเด็ดจริงๆครับโอ้โหเบ้าตาทะลุเลย
เหยื่อสีเขียวครับเช้านี้ สีเขียวอ่อนๆ
เหมาะกับบรรยากาศยามเช้าใช่ไหม
เช้า ฟ้า
โอ้โหดูคันครับคันงอ อ๋อขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้ นี่ขึ้นมา เจ๋งมากครับ นี่ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวไม่
ที่30เท่าไหร่ละ
ที่นายตก
ที่ได้ตกตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าครับตัวที่ห้าครับ มาฝึกจิกเป็นครั้งแรกครับที่ประสบความสำเร็จ ครั้งก่อนก็สำเร็จครับเป็นปลาปลากระเป้า แต่รอบนี้ไม่ใช่ปลากระเป้าครับเป็นโฉมงามครับ5ตัวโฉมงามทั้งหมดเลย สุดยอดมากทริปนี้ใช้ได้ครับใช้ได้
ปล่อยตัวแล้วครับหลังมา
โอ้ยขึ้นแล้วยังขึ้นแล้วยัง โอ้โห อุ้ยขึ้นมาแล้วครับขาวๆตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ติด ที่พุงครับโอ้โห เกี่ยวพุงครับ ระวังหักคัน ขึ้นมาแล้วครับ เป็นโฉมงามครับไซส์กำลังงามเอาชู หน่อย ขึ้นมาแล้วครับนี่คือผลงานของ น้องเฮงครับ สุดยอด วันนี้ไม่เมา <laughs> เมาเสร็จแล้ว อ้าวขึ้นมาแล้วโอ้เกี่ยวพุง <laughs> เกี่ยวพุงนี่ ปึ๊บ โอเค Habis lah abang kata dah. หัวหน้าทีมก็จิกได้เหมือนกันครับดูครับฝีมือหัวหน้าไม่ใช่ย่อยครับไม่ใช่ย่อย ดูหน้าหัวหน้าก่อนครับดูหน้าหัวหน้า สบายสบาย ฝีมือครับฝีมือ
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว ยกเลยยกเลย Kita lagi.
นี่ไงครับ
นี่คือผลงานของหัวหน้าครับ
จิกครับจิกครับ
อ๋อด้านนี้ก็กินครับด้านนี้ก็กินโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ด้านนี้กิน หักมาแล้วคันหนึ่งครับคันเบ็ดนี่เบ็ดคันที่สอง ไมโครจิกหักไปแล้วเหลือไพโอเนียครับ คันไพโอเนียเหนียวจริงๆเหนียว
ไม่กล้านะจ๊ะ
ได้เห็นขาวขาวขาวขึ้นมาแล้วครับ
โฉมอีกแล้ว
โฉมงามครับเกี่ยวท้องอีกแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
นึกว่าใหญ่
นึกว่าจะใหญ่
อะไรแม่ก็
โอ้โหของหัวหน้าใหญ่กว่า
ตัวเท่าไหร่นี่
โอ้30 lebih dah tadi 33.
สามบาทได้เลย
Ha แบตหมด Aduh.
ได้กิน